สวัสดีจ้าทุกคน Luan พาทุกคนมาดูลูกอะไรนะจ๊ะ ลูกนี้เป็นลูกสีแดงๆจ้ะทุกคน จ้ะเป็นพุ่มๆพวงๆนะจ๊ะ จ้ะทุกคน จ้ะ คิดว่ากินไม่ได้หรอกจ้ะทุกคน ถ้ากินได้คนเขาก็คงจะเก็บไปกินแล้วเนาะ จ้ะ ทุกคน เยอะมากเลยจ้ะ ลำต้นของเขาก็ นู่นนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ลำต้นเขา เขาก็จะ แตกเป็นกลุ่มเป็นพุ่มนะจ๊ะพูดผิดเป็นพุ่มนะจ๊ะ ทุกคน นี่จ้ะ ใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน อันนั้นก็ใช่นะจ๊ะทุกคนจ้ะ อืมนี่จ้ะ บรรยากาศที่สวนสาธารณะนะจ๊ะทุกคน จ้ะ เดี๋ยว Luan จะพาทุกคนมาทางนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ สวนสาธารณะ ทุกคนจ้ะ นี่ยังไม่แดงเต็มที่นะจ๊ะ ยังไม่สุกเต็มที่นะจ๊ะ ทุกคน เป็นพุ่มอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะมีหลายต้นนะจ๊ะทุกคน มีหลายต้น จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวพามาทางนี้อีกจ้ะ อันนี้ก็ใช่นะจ๊ะทุกคน จ้ะวัว ทุกคนถ้ากินได้นะเยอะมากเลยจ้ะ อืมจ้ะทุกคน ทางนู้นก็ใช่ เนาะ อันนี้ก็ใช่นะจ๊ะทุกคนแต่ต้นนี้ยังไม่สุกจ้ะ ยังไม่สุก ก็เลยเป็น สีนี้แล้วจ้ะ ถ้าสุกมาก็เหมือนทุกคนจะเห็นนี่แหละจ้ะ แดงเต็มต้นเนาะ อันนี้ยังไม่สุก เดี๋ยว Luan ซูมให้ดูทางนี้นะจ๊ะ จ้ะยังไม่สุก อันนี้ก็ยังไม่สุกเต็มที่นะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ก็แถวๆนี้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็น อ่า ต้นไม้ชนิดนี้นะจ๊ะ ทุกคนนี่จ้ะ ทุกคน เดี๋ยว Luan พาทุกคนมาทางนี้นะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็ใช่จ้ะ แต่นี่ยังไม่สุกเต็มที่นะจ๊ะ นี่ก็ใช่เหมือนกันจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ซูมให้ทุกคนได้ดูนะ จ้ะทุกคน ต้นไม้ ออกเป็นลูกสีแดงๆเต็มต้นเลยจ้ะ